เต้าหู้ต้มเผือกทรงเครื่องสดร้อนๆคล่องคอมากเราก็จะเผือกมาทอดแล้วบดให้ละเอียดทำน้ำซุปเป็นเมนูอาหารเจที่น่าจะถูกใจคนที่ไม่ทานเจด้วยนะครับอันดับแรกนะครับเราก็มาหั่นเผือกเป็นชิ้นบางๆขนาดนี้นะครับเผือกชุดนี้นะครับเราจะนำไปทอดแล้วทำเป็นน้ำซุปนะครับเรามาหั่นเผือกชุดที่สองกันครับชุดที่สองนะครับเราจะหั่นเป็นชิ้นสามเหลี่ยมนะครับแบบนี้นะครับเผือกชุดนี้เราจะนำไปทอดแล้วทำเป็นเครื่องต้มนะครับ ขั้นตอนต่อมาเราจะมาทอดเผือกที่หั่นเป็นชิ้นบางๆไว้นะครับตั้งน้ำมันให้ร้อนนิดนึงนะครับแล้วเราก็นำเผือกที่หั่นเป็นชิ้นบางลงไปทอดเลยครับ เราจะทอดโดยใช้ไฟอ่อนนะครับแล้วเผือกชุดนี้นะครับเราจะทอดเอาแค่พอสุกนะครับเราจะไม่ทอดให้เหลืองนะครับและเมื่อลอยขึ้นแบบนี้ก็แสดงว่าสุกแล้วนะครับเราก็ตักขึ้นเลยนะครับ ขั้นตอนต่อมาเรามาทอดเผือกชุดที่สองกันครับชุดที่เราหั่นเป็นชิ้นสามเหลี่ยมไว้นะครับ น้ำมันให้ร้อนนิดนึงนะครับแล้วก็นำเผือกที่เราหั่นเป็นชิ้นสามเหลี่ยมลงไปทอดเลยครับ เผือกชุดนี้นะครับเราจะทอดไปจนสุกแล้วก็ออกสีเหลืองนิดนึงนะครับ เพราะว่าเผือกชุดนี้เราจะใช้เป็นเครื่องต้มนะครับ เราจะทอดโดยใช้ไฟอ่อนก่อนนะครับพอเริ่มสุกนะครับเราก็จะเร่งไฟแรงๆเพื่อให้เหลืองอย่างที่เราต้องการนะครับพอเหลืองได้ที่แล้วนะครับเราก็ตักขึ้นเลยนะครับ พักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันแล้วทำขั้นตอนต่อไปเลยครับ ขั้นตอนต่อมาเรามาทอดเต้าหู้กันครับใช้เป็นเต้าหู้ขาวนะครับที่เป็นแผ่นแบบนี้แล้วมาหั่นเป็นชิ้นบางๆขนาดนี้นะครับ ส่วนปริมาณตามต้องการเลยนะครับ ตั้งน้ำมันให้ร้อนๆนะครับแล้วนำเต้าหู้ที่เราหั่นไว้ลงไปทอดเลยครับเราจะทอดโดยใช้ไฟแรงนิดนึงนะครับเราจะทอดให้เหลืองกรอบนอกนุ่มในนะครับและเมื่อทอดไปใกล้จะได้ที่นะครับเราก็เร่งไฟให้แรงๆนิดนึงนะครับเพื่อจะได้ไล่น้ำมันและให้เหลืองกรอบนอกนุ่มในอย่างที่เราต้องการนะครับได้ที่แล้วเราก็ตักขึ้นพักไว้แล้วทำขั้นตอนต่อไปเลยครับฟองเต้าหู้นี่นะครับเราทอดก่อนค่อยนำมาต้มแบบนี้นะครับจากนั้นปรุงรสชาติด้วยเกลือป่นครับแล้วเราก็ต้มไปจนนุ่มตามที่เราต้องการเลยนะครับ วิธีเตรียมฟองเต้าหู้ก่อนที่จะนำไปปรุงอาหารเพื่อนๆย้อนดูคลิปก่อนหน้าได้นะครับขั้นตอนต่อมาเรามาทำน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวเจกันครับใส่น้ำเปล่าต้มสุกหรือน้ำซุปเจลงไปครับตามด้วยขิงแก่สับครับ พริกจินดาแดงสับปกติอาหารเจจะไม่ให้ปรุงรสจัดมากนะครับตามด้วยเต้าเจี้ยวเม็ดครับ และเต้าเจี้ยวบดสูตรหนึ่งครับปรุงรสเพิ่มด้วยน้ำตาลทรายครับซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งครับบีบน้ำมะนาวสดๆลงไปครับ ขั้นตอนต่อมาคนส่วนผสมให้ละลายและเข้ากันดีครับ ส่วนผสมของน้ำจิ้มก็ใส่ปริมาณตามต้องการเลยนะครับส่วนรสชาติก็ปรุงรสชาติตามที่ต้องการได้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อมาเรามาบดเผือกที่เราทอดไว้สำหรับทำน้ำซุปบดให้ละเอียดเลยนะครับขั้นตอนต่อมามาลงมือต้มกันเลยครับเติมน้ำซุปเจหรือน้ำเปล่าลงไปในหม้อต้มเลยนะครับขั้นตอนต่อมานำเผือกที่เราบดไว้ใส่ลงไปในหม้อต้มเลยนะครับมีฟองลอยขึ้นมาเราก็ช้อนฟองออกเลยนะครับขั้นตอนต่อมานำผักกาดขาวที่เราเตรียมและหั่นไว้ใส่ลงไปเลยครับตามด้วยเห็ดที่เราต้องการใส่ลงไปเลยครับตามด้วยฟองเต้าหู้ที่เราเตรียมไว้หั่นเป็นชิ้นพอดีคำใส่ลงไปเลยครับตามด้วยขิงซอยเป็นเส้นใส่ลงไปเลยครับ ตามด้วยเผือกที่เราหั่นเป็นชิ้นสามเหลี่ยมแล้วทอดใส่ลงไปเลยครับ สุดท้ายนะครับเต้าหู้ที่เราทอดพักไว้ใส่ลงไปเลยครับรสด้วยน้ำตาลทรายแทนผงชูรสหรือจะไม่ใส่ก็ได้นะครับตามด้วยเกลือป่นครับตามด้วยซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งครับ จากนั้นนะครับเราก็จะต้มไปจนทุกอย่างสุกและนุ่มกำลังดีนะครับ ระหว่างที่ต้มไปนะครับเราก็ช้อนเอาฟองและน้ำมันออกเลยนะครับเมื่อทุกอย่างสุกและนุ่มดีแล้วเราก็โรยด้วยพริกไทยป่นครับสำหรับใครที่ทานอาหารเจขอแนะนำเมนูเต้าหู้ต้มเผือกทรงเครื่องน้ำซุปเข้มข้นและหอมอร่อยสดร้อนๆรู้สึกสดชื่นขึ้นมาได้อย่างแน่นอนครับฟองเต้าหู้จิ้มน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวก็อร่อยเข้ากันได้ดีครับเต้าหู้ทอดจิ้มน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวก็อร่อยไม่แพ้กันลองทำดูนะครับ